อ่ะเห็นไหมวันนี้รวดเร็ว
วันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดคุยกันเป็นประเด็นแรกเนื้อหาสาระสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับคุณโด่งไหมหรือไง
ครับ ใช่ สำคัญมาก เอ่อใครพลาดข่าวนี้นะผมว่า ต้องรีบบอกบอกกันกันด้วยนะเดี๋ยวบอกว่าสิบห้านาทีแรกเบรกแรกไม่ดูสามแยกปากแมวเนี่ยพลาดตรงนี้เลยนะ
ครับ ครับ
เอ่อม็อบเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะม็อบหน้ากาก
ครับผม เขาใช้กลุ่มว่า V for Thailand กลุ่มหน้ากากขาว
เกิดที่ไหนครับ
นะครับในกรุงเทพมหานครจะอยู่ที่ลานเวิลด์เทรด
ครับ
นะครับจะไป ชุมนุมกันอยู่ที่นั่น
ครับ
ตอนนี้ชุมนุมก็ได้สองสัปดาห์กันแล้วนะครับตอนนี้พรุ่งนี้นะวันอาทิตย์เขาก็นัดหมายกันเป็นปกติเหมือนเช่นเคยแต่ว่าถ้าเกิดเราทดเราตามสถานการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับจะมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับการใช้กำลังการใช้ไม้การใช้อาวุธนะครับในในที่ที่แยกราชประสงค์ตรงนั้นนะครับ
ครับ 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 อ่า อืม ครับ ครับ
ตอนนี้มีข่าวกรองนะครับและข่าวเตือนและข่าวพูดคุยส่งข่าวกันมาอย่าง ยืนยันได้แล้วครับว่าอาจจะเกิดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับเน้นย้ำตอนนี้ประเด็นนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นสามแยกปากแมวก็จะ
คือ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
คือคุณเฉลิมเนี่ยนะครับออกมาสองสามวันแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้ก็ออกมาข่าวก็ออกอีกนะฮะลักษณะของคุณเฉลิมที่พูดปรามม็อบ
ครับ อืมครับ
นะครับแต่ในข่าวเชิงลึก
อืม
ที่เราได้รับมาตอนนี้ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้ว่าวันอาทิตย์นี้
ครับ
จะมีการสร้างสถานการณ์ที่หน้า Imperial World นะฮะ
ครับใช่
ก็เอาหินใส่ถุงไว้ล่าสุดมาเอาหินเนี่ยใส่
พูดให้รู้เรื่องใครเอาหินใส่ถุง
ม็อบเนี่ยนะครับมีการให้ให้มือที่สาม
เออ อ่า
บอกว่าจะให้มือที่สามมาทำ
อืม
อ่า
ก็คือเอาหินเนี่ยใส่ถุงไว้รอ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 
อืม อืม
ครับ
ถึงเวลาจะมาเฟี้ยง
ครับแล้วก็จะมีการสร้างสถานการณ์เพราะฉะนั้น
สถานที่ที่เฟี้ยง
ครับ
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะสำหรับพี่น้องแสดงถอยออกจากเซ็นทรัลเวิลด์นะ
ครับ
เราเตือนกันแบบนี้นะครับเพราะมันมีข่าวมาแล้วก็มีค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์พรุ่งนี้ ขอประกาศตรงนี้นะครับว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของม็อบหน้ากาก
ครับแล้วก็
ไม่ใช่พวกเรานี่เราพูดก่อนนะล่วงหน้านะฮะ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ประกาศไว้นะครับอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะปิดลานข้างหน้าไม่
อืม
ไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมการเมืองเพราะฉะนั้น
แล้วตกลงว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอพอปิดลานแล้วเขาจะทำที่ไหนครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่ม
เออ
วี ฟอร์ Thailand ก็โจมตีไปที่เซ็นทรัลแล้ว
ครับ
ไอ้ตรงหน้าเวิลด์เทรดตรงนั้นนะครับโจมตีแล้วว่าทำไมปิดกั้นเขานะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละฮะ เนี่ยแหละ นะครับพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์ให้ดีนะครับสำหรับเตือนอีกทีสำหรับพี่น้องที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้จะมีม็อบไปต่อต้านและผมบอกว่างดนะครับ
อืม ครับ
ปล่อยให้เขาเล่นเลยเล่นเอาล่อเอาเถิดกันให้สนุก
อืม
เอากันให้พอฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยประจานและประนามกันทีหลัง
และที่สำคัญพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นหน้าที่แท้ๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กลุ่มเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลจะต้องดูแลให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองถ้าอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นอาจจะเป็นอุปสรรค
ครับ
ในการควบคุมสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลบออกจากสถานการณ์หรือ
ครับ
ชมข่าวอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ
ครับม็อบนี้เนี่ยเขามีเขามีมาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามี
สองสามสัปดาห์มาแล้วครับคุณโด่งเริ่มขยับนิดๆหน่อยๆเข้ามา
เอ่อ เรื่องจักรยานนะไม่ใช่ฮะ
อ๋
อันอันนี้คือเรื่องที่เขาเกิดขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องอ้าวที่สนามหลวงนะครับเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อแดงหรือเสื้อไหนเลยแต่เป็นคนกลางๆนี่แหละครับโดนเล่นไปที่สนามหลวงแล้วก็กระจายข่าวไปทางเว็บไซต์
อ ที่ ที่สนามหลวง ครับ ครับ
Thailand Mountain Bike Club
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับทีมงานของ Mountain Bike Club ครับ
ครับ
ชาชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มี คอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง
แกว่งปากหาเสี้ยนครับคือช่วงนี้ฮะของสามแยกปากแมวเขาแกว่งปากหาเสี้ยนสนับสนุนโดยบ้านปาวาลิสาครับหล่อคอนกรีตทั้งหลังให้คุณเริ่มต้นชีวิตที่ง่ายกว่า
เดินมาแล้วเราจะไม่กลัว
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ติดต่อเฮียเคียง
อย่าเคียง
เฮียเคียงครับเก่งด้วยหล่อด้วย
ครับ
สุดยอดนะบ้านนี่ไม่ได้บ้านอย่างเดียวนะ แถมเปิดประตูเข้าไปปุ๊บมีแอร์ก่อน ห้องรับแขกชุดรับแขกมี
แอร์การบินไทย
ไม่ใช่ครับแอร์แอร์ความเย็น
หรือว่าแอร์คาเท่แปซิฟิก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนกาแฟกากากาแฟฉัดชนาหรอก
แปลว่าอะไรฮะ
กาแฟกาแฟ
กาแฟชัดชา
กาแฟฉาดชาท่า
แปลว่าอะไรครับ
กาแฟฉาดใส่หน้าไงที่
เอาเอาเอานะ
นะ
เขายิ่งไม่ชอบเสื้อแดงอยู่เอา
เออนะ มีแอร์มีชุดรับแขก
อ่า แอร์แอร์กี่
เอาอีกแล้วจนได้ดูสิ
เอาแอร์อะไรฮะ
air conditioner
เออโอ้โห air conditioner
ต้องพูดให้ครบ
โอ้ตายตาย
ชุดรับแขก
เพิ่งได้ยินภาษาอังกฤษครั้งแรก
นะครับมีโอ้ยพร้อมเลยเข้าไปในห้องนอนนี่มีตู้เสื้อผ้า
เอา
มีเตียงนอนมีผ้าปูที่นอนพร้อมเลยนะมีแอร์แอร์นี่สามเครื่อง
ครับ ครับ ครับเฉพาะบ้านตัวอย่างหรือเปล่า
ทุกหลังเหมือนกันหมดแล้วก็ทีวีจอแบนที่สามเครื่องเครื่องซักผ้าเตาแก๊สเครื่องหุงข้าวทุกอย่างพร้อมอ่า built-in หมดเรียบร้อยนะครับผนังก็วอลเปเปอร์
นะ อืม ครับ อ่า ครับ
เอ่อตัวใต้ดินก็มีเครื่องถังน้ำสำรองมีถังน้ำทิ้ง
อืม อืม
มีโอ้ทุกอย่างคือเข้าไปในตัวกับหัวใจอ่ะนะครับแล้วก็เสื้อผ้าไปอยู่ด้วย
โอ้ยก็แถมที่ไหนเขาก็แถมนี่แถวบ้านผมเขาก็แถมซื้อบ้านแถมหน้าต่าง กับประตู
โอ้พี่ผมนี่โอ้จริงๆโอ้ไม่เคยเลยชีวิตนี้ไม่เคยเลยจริง
เอาเอา
มันไม่ไหวแล้วนะตั้งแต่แอร์แล้ว
เอา ปวลิสาเขาแถมจริงเนาะ
เปิดมาก็แอร์แอร์ปะโถ
ก็จะได้รู้สึกมั่งเวลาคุณผมคุณแซวผมว่าผมรู้สึกไง
มันไม่หาอะไร
ไม่หาอะไรแต่ก็หัวเราะกิ๊กเลย
มัน
เอานะ
ขอบคุณครับคุณเคียงนะครับ
เอาผม ผมมีอีกนะสำหรับท่านพี่น้องเสื้อแดงวันนี้ตกงานอยู่แต่ว่ามีความสามารถทางด้านช่างนะครับรับในช่างในกรณีตกแต่งภายในหรือว่ารับ
บิวิน
อยาก อยากมีงานทำอ่ะ
ครับ
โทรไปที่นี่ฮะหมายเลขศูนย์ แปด ห้า เจ็ด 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 หก หก เจ็ด หก
อืม
นะฮะอีกทีนะ ทันไหมเนี่ยศูนย์ แปด ห้า เจ็ด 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 หก หก เจ็ด หกนะฮะ
ครับ
ไปสมัครงานได้เขาเป็นผู้รับเหมานะชื่อคุณออสหรือคุณอู๊ดเนี่ยนะ
อ๋อพี่ออสสนิทกัน
รู้จักไหม
เขาเป็นช่างรับเหมา
อ้าว ใช่
บริษัทรับเหมารายใหญ่เลยทำ
ครับครับ
built-in ด้วย
ใช่ทีนี้
ทำ เสริมเติมแต่งบ้านที่ปลูกเป็นหลังเรียบร้อยแล้วบางท่านซื้อทาวน์เฮาส์เรียบร้อยเนี่ยเอาเขาเอาพี่ก็เอาพี่ออสไปเนี่ยเขาจะไป
ใช่ บรรยากาศ
built-in ให้
อืม
เขาจะไปต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่างเขาขาดเขาก็เลยบอกว่าใช่ไหม
ก็นี่แหละ
คุยกับแกอยู่
แนวทางต่อสู้ด้านเศรษฐกิจสังคมนะเสื้อแดงวันนี้ต้องรวมตัวกันและใครมีอะไรค้าขายกันได้ค้าผ่านมาทางสามแยกปากแมวยินดีโฆษณาให้ฟรีๆหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ
นะครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการโฆษณาครั้งเดียวครับหลังจากนั้นจ่ายตังค์แล้วครับ
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวจะเอายังไงอะคุณ
ไม่ได้ว่าอะไร
เออเอาโอเคนะฮะเอาเข้าเรื่องม็อบ
ครับ ช่วง ช่วงเบรกที่แล้วนะครับพูดถึงม็อบ นะการเคลื่อนไหวของม็อบ V for Thailand แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับใช้ศัพท์คำว่าม็อบเถื่อนนะครับเหตุการณ์นี้นะครับพี่น้องเสื้อแดงคงจะติดตามข่าวนะเอารายละเอียดมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อวันที่
ครับ อืม
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้คุณหยกๆเลยอะ
นะครับทางสำนักข่าวโกซิกทีวีนะครับก็มีข่าวรายงานมานะครับข่าวนี้นะครับมาจากหน้าเว็บเพจของ
เออ
Mountain Bike Club นะครับผู้มีผู้ใช้จักรยาน Mountain Bike นะครับไปฝึกซ้อมไปฝึกขี่กันที่ท้องสนามหลวงนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่เขาทำประจำนะ
เออ ก็คือว่าเป็นสถานที่สาธารณะก็ใช้ใครจะใช้ก็ใช้ม็อบเขายังมาใช้อยู่เลยนะฮะเอา
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าเมื่อเมื่อมีกระทาชายนายหนึ่งนะครับที่ใช้
ครับ
ใช้จักรยานเนี่ยนะครับไปฝึก
อืม
ปกติเนี่ยตอนนี้ช่วงกลับจะกลับ
อืม เขาเป็นคนเสื้อแดงหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยนะครับเขาเขาเป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่คนกลางๆทั่วไป
Thailand Mountain Bike Club เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็หลังจากฝึกซ้อมเสร็จนะครับฝึกซ้อมขี่อะไรเสร็จก็กลับตอนนี้บังเอิญเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเดินทางกลับผ่านเขาบอกว่าเขตผู้ชุมนุม
โอ้
เขตผู้ชุมนุม
อ๋อนะฮะเขตห่วงห้าม
นะตรงนั้นนะเขียนภาษาอังกฤษอะไรผมไม่กล้าอ่านเลยอ่ะกลัวโดนกฎหมายติดคุกเลยนะติดครับเขียนไว้ตรงนั้นเป็นตัวเละเป็นตัวหนังสือเลยนะฮะตรงนั้นนะอ่านไม่ได้เลยไม่กล้าอ่านนะ
เอาเหรอฮะ อ่า ฮะ เหรอฮะ
คือเมื่อผ่านปุ๊บนี่ ปกติตรงนั้นน่ะเป็นทางผ่าน
ใช่ใครก็ผ่านได้มันสาธารณะอืม
นะ คนคนไทยคนพี่น้องชาวต่างประเทศที่ไปเที่ยววัดพระแก้วอะไรก็ผ่านได้ปกติแต่ว่าบังเอิญเจ้าจักรยานคันนี้ไปถูกต้องชะตาอะไรกับทีมการ์ดของผู้ชุมนุมไม่ทราบ
อืมอืม เอาผมให้บอกให้ผมพูดนะ
ครับ
จักรยานคันหนึ่งเป็นแสนนะครับ
ครับมาคันนี้
มันต้องต้องตาตรงนี้หรือเปล่าครับ
คันนี้คันนี้ได้รับทราบข่าวประมาณสี่หมื่นครับจักรยาน
นะนะฮะ
คันนี้สี่หมื่น
มันต้องตาตรงนี้หรือเปล่าครับเอาเลยยังไงครับ
ครับ นะฮะแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มการ์ดนะเข้ามาบล็อกไม่ให้จักรยานผ่าน
คือเขาผ่านมาปั๊บเฮ้ยไม่ให้ผ่าน
ไอ้ไม่ให้ผ่าน
อ่าแล้วยังไงฮะ
แต่นี้คนขี่จักรยานคนนี้ก็บอกเฮ้ยนี่ไอ้นี่มันผ่านประจำมันทางผ่านอยู่แล้วก็จะกลับไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับผู้ชุมนุม
เอา เออ เออ
ผู้ชุมกาดก็บอกไม่ได้ตรงนี้ห้ามผ่าน
ผ่านได้แต่จักรยานตัวคนผ่านได้จักรยานผ่านไม่ได้ต้องทิ้งไว้นี่
ระหว่างตัดสินใจว่าจะผ่านไม่ผ่านโดนล็อกแล้วครับ
เออ ล็อกแล้ว
โดนคนโดนล็อกครับแล้วก็มาสองคนล็อกจักรยานไม่ให้ไปฮะจำไรทีนี้
เออเออ
สองคนกาดอันนี้เล่าสถานการณ์ที่อ่านให้ฟังนะฮะสองคนกาดเนี่ยไม่สามารถจะสู้คนขี่จักรยานคนเดียวได้
ครับ เออ
ระดมกำลังมาอีกเป็นสิบพร้อมมีดครับ
เฮ้ยพวกเราลุยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วครับคนขี่จัก
เรือวงแตกแล้วฮะ
คนขี่จักรยานพอเห็นมีดแล้วเอาไปเถอะครับรถนะครับวิ่งโกยนาบเลยนะฮะไม่อยู่แล้ว เหตุต่อจากนี้สิครับเซอร์ไพรส์หนักนะวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ครับ ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เทศกิจได้แต่ยิ้มครับ
ครับบอกว่า
ผมทำอะไรไม่ได้ครับตรงนั้นเขตม็อบครับเขตอิสระ
ครับ อ๋อเป็นเป็นฟรีแลนซ์
เวรกรรม ฟรีแลนซ์
ประกาศเสรีภาพ
นะครับ
จะแบ่งแยกดินแดนกันหรือไง
นั่นแหละตรงนั้นเลยเจ้าหน้าที่เทศกิจได้แต่อยู่เฉยๆ
เอาอย่างนั้นนะฮะ ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายประเทศไทยแล้วกลุ่มตรงนั้น
ก็แจ้งตำรวจได้นี่ครับ
ก็ไปแจ้งตำรวจนะครับต่อจากนั้น
คุณไป อ่ะไปแจ้งเหรอฮะแล้วเขาว่าไงฮะ
ครับไปแจ้งตำรวจครับแล้วหลังจากนั้นจักรยานยังไงเนี่ยผมไม่ทราบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
กูว่า
กระทาชายนายนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บในการโดนตีโดนลุมชกตอนแรก
ครับ อืม
นะครับพอมีดมาใครจะอยู่แล้วครับ <laughs> มีดไม่ใช่สั้นๆอันเบลเลอร์
ตกลงว่าเขายังไม่ได้จักรยานคืนใช่ไหมฮะ
นะลองตามข่าวนิดนึงครับว่าจักรยานเป็นยังไงแต่ว่าน่าจะได้คืนแล้วมั้งครับ
คันนี้คงอาจจะแยกชิ้นส่วนแล้วครับ
คือทำที่ที่เล่าสถานการณ์นี้ให้ทราบเนี่ยก็คือว่า
เออฮะ
ให้พี่น้องระวังกันแล้วกันนะครับถ้าจะไปสนามหลวงหรือไปผ่านกิจกรรมอะไรตรงนั้นนะครับ
อืม อืม ฮะ
คุณไม่ต้องเป็นเสื้อแดงอย่างเราหรือคนที่คิดเห็นต่างกับเขาประชาชนคนธรรมดา
อืม
อย่างผู้ขี่จักรยานเมาเทนไบค์คนนี้
อืมอืม
ก็โดนอย่างหนึ่งแล้วนะครับโดนลุกลานทางด้านสิทธิและเสรีภาพก็แล้ว
คุณจำตอนที่ม็อบพันธมิตรเขาอยู่หน้าทำเนียบได้ไหมฮะ
ครับ
ที่ว่าไล่ยิงรถ
รถตู้
รถเก๋งนะครับ
ครับ
รถเก๋งรถตู้ใครผ่านมาไม่ถูก
รถเก๋งเขาเมาเขาเขาจะกลับบ้านแล้วมัน
อ่า
ม็อบมันขวางอยู่เขาก็ไปไม่ได้เขาก็บีบแตร
อ่า อ่า
บีบแตรแทนที่พวกจะตอบพวกก็ยิงปืนสวนมาเลยครับ
โอ้โห
นี่คือพฤติกรรมที่คล้ายๆกันนะฮะระหว่างม็อบตัววีกับม็อบพันธมิตรเนี่ย
ครับใช้
มันเปลี่ยน costume เฉยๆครับ
อืม
กลุ่มเดียวกันนะอย่างที่ข่าวกรองบอกมีมือปืนรับจ้าง
อืม
นะฮะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นไอ้เรื่องนี้คุณไปดูหน้าตาตอนนี้เถอะตอนที่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์นำม็อบนี้มาครั้งแรกคุณจะเห็นเป็นชาวบ้าน
ครับชาวบ้าน
นะฮะไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ขณะนี้คุณไปดูอีกทีนะครับชายฉกรรจ์
เปลี่ยนไปแล้ว
หน้าตาเหี้ยมเกรียมดำแล้วมันมาจากทางไหนครับเนี่ย
ผลัดหนึ่งที่ชาวบ้านผลัดสองนี่ คอมมิวนิสต์กลุ่มคอมมิวนิสต์ยังอยู่กลุ่มชาวบ้านกลับไปแล้วครับเพราะกลุ่มชาวบ้านเนี่ยให้สัมภาษณ์ช่องข่าว ดี เอ็น เอ็น ครับว่าโดนหลอกมา
ครับ เออกลับแล้ว
กลับไปแล้วฮะตอนนี้
ตอนนี้ผมว่าคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์เนี่ย
คอมมิวนิสต์ล้วนๆเลยตอนนี้
มันจะคอมมิวนิสต์จริงหรือเปล่าฮะตอนนี้หน้าตาเหมือนกันหมดไม่ว่าจะวีหรือคอมมิวนิสต์เปลี่ยน costume เฉยๆนะฮะ
เขาแต่งชุดมา
คือหน้าเนี่ยเหมือนเดิมฮะเพียงแต่เปลี่ยนเดี๋ยวเป็นนู่นเปลี่ยนเป็นนี่แต่หน้ามันในม็อบม็อบพันธมิตรตอนที่ล้อมทำเนียบนั่นแหละครับ
ครับ ใช่อืม น่าจะใช่ generation เดียวกัน
ไอ้ไอ้ม็อบยายาม้านั่นแหละครับไอ้ม็อบใบกระท่อมนั่นแหละ
ครับ อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าพูดถึงตรงนี้ระวังนะครับระวังกันนะนิดนึง
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมเตือนเพราะหลายท่านเนี่ยนะผมเตือนไปทาง เฟซบุ๊ก บางทีพี่น้องโกรธกันอีกนะโกรธผมอีกนะ
อืม ครับ
ผมบอกแล้วว่าอย่าเอาม็อบไปใกล้ไอ้พวกนี้นะฮะเพราะมันไม่อย่าไปมองเขาว่าเป็นม็อบปกติ
ครับ
ไอ้พวกนี้ม็อบจัดตั้งนะฮะแล้วมืออาชีพทั้งนั้นนะฮะเออ มืออาชีพในทางที่ไปดูนะครับคุมบ่อนมั่ง
นะ อืม
นะฮะไปสืบประวัติเอาหน้ามาแต่ละคนคุณไปดูเลยครับ
ครับ
มืออาชีพทั้งนั้นอาชีพเร็วๆนะฮะ
อืม
คุณไปดูเหอะ
เหตุชนี้ถึงต้องใส่หน้ากากหรือเปล่า
สงสัยฮะ
เปิดไม่ได้เปิดได้รู้
เอา ทีนี้จากเรื่องนี้แหละครับทำให้คุณเฉลิมเตือนนี่นี่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าคุณเฉลิมเตือนนะครับเรื่องของเรื่องของม็อบเนี่ย
นะครับ ครับ อืมผู้ชุมนุม
ใช่พูดเรื่องของผู้ชุมนุมเมื่อกี้พูดไปนี่ผมเอาเอาเนื้อข่าวมาให้ดูเลยนะครับคุณชมรมคุณเฉลิมพูดตั้งแต่ทั้งสัปดาห์ที่แล้วเลย
ครับ อืม
นะฮะก็โดยประมาณที่คุณเฉลิมทำสัปดาห์ที่แล้วนี่มี สองสาม ประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องของการตายของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตร
ครับ
ก็ได้เรียกเอา ทางตำรวจนะฮะพลพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อืม
แล้วก็นายตำรวจผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องหลายๆคนมาพูดเรื่องมาพูดกันวันเดียวในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
ครับ
สามเรื่องเลย นะเรื่องที่หนึ่งคือการตายของนายเอกยุทธ์ซึ่งตอนนี้ทนายความของพันธมิตรเนี่ยก็ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะให้สอบรายละเอียดของของของการตายของนายเอกยุทธ์แต่ว่าตรงเนี้ยเอาเข้าจริงๆตำรวจเขาไม่ได้หนักใจนะ
อืม
เขาก็บอกว่ามาชี้แจงกันได้หมดนะครับเพราะตำรวจค่อนข้างจะมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแล้วเพิ่งสรุปกันไปเมื่อวันซืนนี่มาฮะ
ครับ
นะฮะส่วนเรื่องที่สองฮะเป็นเรื่องของการจับกุมผู้ก่อระเบิดหน้าปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง
อ่ะ
ซึ่งขณะนี้ได้ข่าวว่าออกหมายจับแล้ว
รู้สึกว่าจะเข้าควบคุมตัวได้แล้วมั้งครับสองคน
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเกี่ยวพันไหมผมอยากจะถามคุณวิโรจน์ตรงนี้
กำลังอยู่ในสอบสวนอยู่ครับ
เกี่ยวพันกับม็อบไหม
เกี่ยวพันไหมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุที่หน้ารามคำแหงแล้วหนีไปกบดานอยู่ที่ทางใต้
อะ
อ่าหนีไปกบดานอยู่ที่ทางใต้ครับ
เป็นเพื่อนกับในบอลอะไรหรือเปล่าพัทลุง
อ่ะไม่แน่ใจ เพราะว่าแหมมันป่วนเยอะจริงๆครับ
เพราะว่าแหมตอนนี้นะคุณชูวิทย์ก็ออกมาพูดสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันในเรื่องของ
อืม ครับ